ไงคนสวย หลังจากเดินออกกำลังกายแล้วสวัสดีแม่แม่ก่อนเร็ว ดีค่ะก่อนดีค่ะสวยๆก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่นะคะ สวัสดีแม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ มาดูบรรยากาศหน้าบ้าน ตอนนี้นี่ค่ะนะคะ ก็จะเป็น น้ำนะคะที่อยู่ใกล้ๆนะคะใกล้ๆ ใกล้ๆบ้านแล้วนะคะ
ถึงบ้านแล้ว
ประชิดนะคะประชิดตัวเข้านะคะ ตอนนี้หัวอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เหลือนิดนึงนะก็จะถึงบ้าน แต่ก็กว่าจะขึ้นมาได้นะคะ เพราะว่าบ้านเราสูงนิดนึงค่ะแม่ๆนะคะ อ่าตัวเนยไปไหนตัวเนยไปไหน วันนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะนะคะ ก็ไม่ทราบได้นะคะว่าจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ท่านไหนใช่ไหมพ่อควานนะคะ ก่อนอื่นนะคะ
หมอ
ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ
ครับ
มาทางนี้ตุ้ยนุ้ยมาทางนี้แม่รีบรีบนะคะ นี่นะคะ ก็แกะดูเลยพ่อควานนะว่าข้างในนะคะ จะเป็นอะไรนะคะ
จะมีอะไรนะครับเดี๋ยวเรา
กราบขอบพระคุณนะคะนะคะพ่อพ่อแม่แม่นะคะ เอฟ ซี นะคะที่น่ารักนะคะ ท่านนี้กันด้วยนะคะนะคะ ที่ส่งน่าจะเป็นยานะคะ ส่ง ยานะคะ มาให้กับตุ้ยนุ้ยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ล้างแผลนะคะทำความสะอาดแผลนะคะ ให้กับนางนะให้กับน้องช้างกันเลยนะคะ ขอให้ท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ จากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงด้วยนะคะ ที่ที่เมตตานะคะ ส่งยานะคะเวชภัณฑ์นะคะ มาให้กับน้องช้างนะคะ มาให้กับตุ้ยนุ้ยนะคะ ตุ้ยนุ้ยขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะสวยๆก่อน ขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ด้วยนะคะนะคะที่
โอ้ทุกคน ตูจ้าลูกตูจ้าก่อนตูจ้า
ไม่เอ่ยนามนะคะ
ตูจ้าก่อนตูจ้าก่อน
สังกะสีบาดมือ ขอบคุณค่ะมันไปกินหญ้าฝั่งนู้นเลยน้องกีตาร์พาไปกินหญ้าตรงนู้นเลยนู่น
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วนะครับ
นู่น เดี๋ยวแม่จะให้กินให้หมดเดี๋ยวจะปลูกใหม่
พร้อมแล้วหนึ่ง
ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูยากันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ จะได้แกะนะคะ เห็นเห็นกันเลยนะคะ มีความสุขเหลือเกินด้วยหนุ่ยไหนบอกว่านะคะมีอะไรบ้างนะคะกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ กินเลยไม่เป็นไร แกะดูก่อน
นี่ครับผม ลังแรกนะครับ
โอ้โหนะคะ น้ำเกลือนะคะ
เป็นน้ำเกลือนะครับผม
นี่นะคะ น้ำเกลือให้นะคะ
หนึ่งสองสามสี่
โหลหนึ่ง
สิบสองขวดนะครับผม
ถ้าซื้อในร้านขวดละเท่าไหร่นะ
ก็หลายหลายคะแนนอยู่นะ
แพงนะคะนะคะ โหแต่หนักมากเลยนะคะ แค่ค่าส่งนะคะ รู้สึกว่าจะหนักขอบพระคุณด้วยนะคะนะคะ
โอเคครับอ่ะลังแรกผ่านไปครับผม
ครั้งแรกนะคะครบ นะคะขอบคุณด้วยนะคะนะที่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะเมตตานะคะส่งน้ำเกลือนะคะล้างแผลให้นะคะแม่กวนนะคะก็ คือต้องใช้นะคะใช้เช้าเที่ยงเย็นนะคะจริงๆนะคะทุกครั้งที่ว่า
สามสามเวลาเลยนะ
มีมีแผลนะคะมีบาดแผลนะคะเราก็จะใช้นะคะตลอดกันนะคะ ทางนู้นกินกินกินเลยตุ้ยนุ้ยกินเลย
ของใครเอ่ยนะครับ อ่า นี่หนึ่งลัง
อันนี้จะเป็น
นะครับ
โอ้โหนะคะแม่กวนบอกว่าอยากได้เข็ม เข็มอะไรนะ
สลิงเหรอ
สลิงนะคะเรียกอะไรนะ
สลิงครับสลิง
สลิงนะคะโอ้โหนะคะกระบอกฉีดยานะคะจัดมาให้เต็มเลยนะคะขอบคุณนะคะนะคะขอบคุณด้วยนะคะ
กระบอกฉีดยานะ หัวกลางห้าสิบ คืออะไร
แกะดูสิพ่อควานนะคะข้างในมีอะไรอีก
นี่มันเป็น
หัวกลางนะคะสิบ อือนะคะใช้จนแบบว่า
สามสิบชุดนะครับโอ้ใช้ได้ครั้งเดียว
<laughs> คือแบบไหน โอ้โห
นี่ครับ
ใช่นะคะใช้ไซส์ใหญ่
อาจจะเป็น หนึ่งชุด
โอ้โหนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะนะคะ
สองชุด มัน
เมื่อ <laughs> เมื่อวานนะคะได้ยานะคะจากคุณพี่แยมแล้วนะคะนะคะเป็นยาเมตาดีนนะคะที่แบบแบบเจลเนาะพ่อควานแบบว่า
อ๋อมันพับเข้ามา
คือทาไปแล้วนะซึมซับนะคะ
เป็นขี้ผึ้งเป็นขี้ผึ้งครับ
ซึมซับเข้าที่แผลเลยนะคะ
โอเค
วันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะนะคะไม่ระบุชื่อนะคะไม่ระบุนามนะคะส่งเป็นน้ำเกลือนะคะมาให้อีกนะคะแล้วก็พร้อมกับกระบอกฉีดยาให้เลยนะคะ
แกะเรียบร้อยแล้วครับผมนะครับ
ตอนนี้ได้รับสินค้านะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่อย่างบอกว่า
นะครับ อ่า ทำไมถึงว่าผู้รับสินค้าเนาะ
<laughs> นะคะนะคะก็ขอบคุณค่ะนะเมื่อวานขอคุณหมออยู่นะคะเมื่อวานคุณหมอก็มานะคะแต่ว่าช่วงนี้น้องช้างเป็นเยอะมากน้องพ่อควานนะคือไม่สบายนะคะลายเชือกมากนะคะโบกรถรอเลยนะคะคุณหมอเล่าให้ฟังนะคะนะคะแต่ก็ยาไม่ทั่วถึงค่ะนะคะดีนะคะที่ว่า เขาเรียกอะไรนะ โพ โพตาดีนใช่ไหมนะ
โอวีดีน
น่าใช่นะคะมาถึงเรานะคะได้ด้วยนะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งขวดใหญ่แล้วก็มี มียานะคะจากคุณพี่แยมนะคะที่ส่งมาให้ด้วยนะคะพร้อมๆกันเลยนะคะนับจากนี้ก็ขอให้หายเร็วๆนะตุ้ยนุ้ยนะคะแต่ว่าแผลของนางนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะก็รู้สึกว่าจะเริ่มเล็กนะคะเล็กลงแล้วนะคะ ไหนเอ่ย พยายามเดินบ่อยๆด้วยนะคะนี่นะคะคือบาดแผลของเขานะคะนะคะก็เริ่มนะคะที่จะบรรเทานะคะเล็กลงบ้างแล้วค่ะแม่ๆนะคะขอบคุณนะคะนะคะที่รักและเมตตาให้กับตุ้ยนุ้ยนะคะเป็นห่วงเป็นใยนะคะรักน้องช้างนะคะอีกเชือกนะคะนี้ด้วยนะคะนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะแม่ๆนะคะบุญกุศลในครั้งนี้นะคะขอให้แม่ๆนะคะนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดนะคะสมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยนะคะทำธุรกิจสิ่งใดนะคะก็ขอให้เจริญก้าวหน้านะคะยิ่งยิ่งขึ้นด้วยนะคะตุ้ยนุ้ยกราบขอบพระคุณก่อนเร็ว
ขาดแล้วเนาะ
ขอบคุณค่ะนะคะ อันแน่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะนะคะ ขอบคุณแม่ๆด้วยนะคะโอ้โหไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะคะ กินอย่างเดียวนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะแม่ๆนะคะ ที่เมตตาให้นะคะ กับครอบครัวนะเรื่อยมากันเลยนะคะ นี่นะคะ ก็เสร็จสับมาดูบรรยากาศทะเลบ้านเราดูบ้างนะคะ ทะเลอันสวยงามนะคะ จบคลิปนะคะ แบบทะเลทะเลนะคะ นี่นะคะ ใกล้แล้วนะคะตุ้ยนุ้ยจะเล่นน้ำไหมเอ่ย เล่นน้ำไหมเอ่ย น้ำอยู่ใกล้ๆนะคะ ตรงนี้เองนะคะนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ แม่ๆนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ แม่ๆที่เมตตาให้ด้วยนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ มีโชคมีนะคะ กันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะนะคะ นะคะ ก็ ขอจบลงไลฟ์นะคะ ลงคลิปเพียงเท่านี้กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะนะคะ กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ